ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงค่ำๆเนาะจ้ะพี่น้องพบกับแม่จ่อยพาลุย Channel คือเก่าเนาะจ้ะ จ้ามื้อนี้แม่จ่อยสิพามาหาฝุ่นจ้ะพี่น้อง หาฝุ่นมาติดตามนำกันเลยจ้า จ้ะขอในเด้อขอในเด้อไปใส่นานผัก จ้ะพี่น้อง แม่จ่อยมา เบิ่ง ฝุ่นเนาะจ้ะพี่น้องสิพามาเอาฝุ่น ไปใส่ เหง้ากล้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหยังเลยจ้ะพี่น้อง ฝุ่นขี้ไก่ย่วง ฝุ่นขี้ไก่ย่วงมีแต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยทั้งนั้นจ้ะพี่น้องแม่จ่อยสิมาเอา ไปใส่เหง้ากล้วยจ้ะพี่น้อง ไปใส่เหง้ากล้วยอยู่ใต้งุ่มขามมีหอดมะขามจ้ะพี่น้อง ศูนย์รวมฝุ่นเลย มาติดตามนำกันเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาติดตามนำกันเลยจ้ะ มัน ก็คือฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวทั่วไปแหละจ้ะพี่น้องนี่มันแห้งแล้วบ่เป็นตาขี้เดียดดอกจ้ะพี่น้องเฮาก็มาตักเอา แม่จ่อยสิเอาไปใส่ เหง้ากล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยอัน เหง้ากล้วยไข่ กล้วยไข่แม่จ่อยอยู่ทางสวนผักหนทางเทิงจ้ะพี่น้องข้างบ้าน แม่จ่อยเห็นมันแตกหน่อก็เลยสิหาปุ๋ยไปอ้อยเนาะจ้ะพี่น้อง หาปุ๋ยไปอ้อยไปลงไปเทไว้ ทำข้างๆเงา ฝุ่นขี้ไก่ธรรมดาหั่นแหละจ้ะพี่น้อง เอาไปใส่ ขนาดหน้าแล้งก็ยังแตกดีอยู่จ้ะพี่น้องหน่อกล้วย แม่จ่อยก็หดน้ำไว้ย่านมันตายจ้ะพี่น้อง ถ้ามีฝุ่นอยู่เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ มีฝุ่นหยังก็เอาไปใส่จ้ะพี่น้องงามเบิด ขี้ไก่จ้ะขี้ไก่ ปีใหม่มาปีเก่าผ่านไปเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่จ่อยกะ เสียไปใส่กอกล้วยก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามนำกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องมาติดตามนำกันเลยจ้ะ หลังจาก ไปเอาฝุ่นมาเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็มาพ่วน รอบเงามันออกจังหน่อยก่อนพี่น้อง พ่วนออกจังหน่อยก่อน นี่ขนาดหน้าแล้งนี่จ้ะพี่น้อง นี่ ขนาดหน้าแล้ง ยังพยายามสิแตกหนออยู่จ้ะพี่น้องหนอกล้วยหอม สี่หาหนอพุ่นเด้จ้ะพี่น้อง สี่หาหนอพุ่น เห็นบ่ เฮียนห่างๆเขาเจ้ามาแต่ กรุงเทพจ้ะพี่น้อง เขาก็ควรเงาให้มันได้ มันเหงาให้มันได้ จักรถบักส้มจักรถบักแตงจ้ะพี่น้องแซวซ่าอยู่บ้านแม่จ่อย มันพยายามสิแตกจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาก็ เอาใส่เลย แม่จ่อยบ่ทัน เทลงเลยจ้ะบ้านพี่น้อง แต่ย่วง เดี๋ยวจังไปเบิ่งเงาต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเอาน้ำมาหดจ้ะ สิ พวนไว้ เดี๋ยวแม่จ่อยสิพาไปเบิ่งเคียมันจ้ะพี่น้องมันหักลงหลายมือแล้วนี่จ้ะพี่น้อง กอที่แม่จ่อยปลูกตอนโควิดล่ะหักลง บ่ทันได้ค้ำขึ้นอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ลงได้ 3-4 มื้อแล้วแม่จ่อยบ่ทันได้มีไม้มาค้ำขึ้นอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เงามัน เดี๋ยวมาติดตามนำกันเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สะท้อนแสงแดดกำลังนี่จ้ะพี่น้อง4 โมง 5 โมงถ่ายคลิป สาดไปทางไหนก็สะท้อนเบิดจ้ะพี่น้อง อดสาเบิ่งเอาเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่จ่อย นอตะปอเตแปะอยู่จ้ะนี่ นี่คือกล้วยไข่จ้ะพี่น้อง กล้วยไข่พันธุ์ที่เขี้ยมันนี่ เพียงหัวใจเด้อจ้ะพี่น้อง เฮายืนเทียบนี่ ประมาณนี่ล่ะเลยแอวเฮาเลยจ้ะเขี้ยบักยาวจ้ะพี่น้องพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาว นี่ล่ะ พอบ้านเพิ่นย้ายไปบางโควิดจ้ะพี่น้อง แม่จ่อยเสียดายแนวมันยามัน ตายจ้ะพี่น้องนี่แม่จ่อยสิ เอาฝุ่นมาใส่ไว้แตกนวล แตกยอดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาส้มน้ำกัน มากวดเหงานี่ก็ มีหลายกออยู่จ้ะพี่น้องนี่ ตัวกอสองกอนี่แม่จ่อยสิเน้นไว้แน่เพราะว่า มันแตกนัวดีไหม แม่จ่อยเสียดายมันยานมันดับแนวมัน รักษามันไว้ก่อน เขาเจ้ามาถามซื้อเบี้ย ยดนอมันนี่จ้ะพี่น้อง นอละ50 บาทแม่จ่อยบ่ขาย บ่ทันได้อยาก ปลูกเอาแนวมันจัก ยายออกเบิ่งจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้องจังสิขาย เบิ่งก่อน เบิ่งปีหน้าปีใดก่อน อันนี้แม่จ่อยก็ห้องก็เอามาจ้ะพี่น้องห้องก็ได้แนวมัน บ่ได้ใส่ผ้าปิดดังพี่น้อง อ่ะ เว้าก็เว้าบ่ได้จ้ะพี่น้องมันฝุ่น แม่จ่อยบ่ได้ใส่หน้ากาก งามเป็นงามล่ะจ้ะพี่น้องมาพุ่นผักทางใน แม่จ่อยปลูกไว้อย่างหลายเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง น้ำมาหดจังหน่อยนะจ้ะพี่น้อง ที่มันไม่ฝุ่นขี้ไก่มันยกจังหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเรียบร้อยแล้วแม่จ่อยฝุ่นขี้ไก่ย่วงมาใส่ นี่แตกดีดีจ้ะพี่น้องนี่ขนาดหนาแรงเล่น ขนาดฝนบ่ได้ห้ำได้หึมมันนี่ งามค่ะจ้ะพี่น้องพันเครือบักงาวหนึ่ง จ้ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแม่จ่อยค่ายากเนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่จ่อยนี่ด้วยจ้าคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ